โอ้ไม่แทะโลก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาฝึก เจ้าก้อนเมฆกันนะคะ ให้มันมีความสามารถหลาย ๆ อย่าง
<laughs> จริงเหรอ ฝึกเป็นเหรอฮะ
อย่างเช่นให้มันหมุนตัวอย่างนี้
เอ้าหวยม้วนมันสิคะหวยม้วน
อ๋อนี่ไงโดยเครื่องมือของเรามีแค่คนกับหวยมัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก้อนเมฆบิน
ขอหวยม้วนอย่างเดียวไม่ต้องการคนได้ไหมฮะ <laughs> คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น
เอาคอนมาแล้วนะคะฝึกยากมากเพราะว่าเจ้าทองไอ้ก้อนเมฆเขาบินได้แล้วแล้วเขาจะบินไปบนกระจกแล้วก็ชนกระจกตกหลายรอบแล้ว แล้วเด็กจิ๋วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บมันหลายรอบแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวเหมือนใครอ่ะชนแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็จำได้ว่ามันกระจกนะ
แล้วเป็นกระจกแล้วเขาก็จะ
เฮ้ยหรือต้องหนูต้องเขียนหนังสือมาติดนะลูกระวังชนกระจก
ให้ก้อนเมฆชิม1 เม็ดก่อนลูก ชอบไหมชอบไหม
จิ๋วฝึกนี่เนี่ยเขาเรียกสวิงอ่ะให้มันหมุนตัวรอบคอน่ะ
อ๋ออย่างเงี้ย
เหมือนที่วันนั้นเราไปเห็นกันน่ะ
แล้วเขาก็ให้มันมาเอาเก่งเก่งเก่ง
เออ
นี่ หายไปไหนแล้วเนี่ยน้องกินเขาเคี้ยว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 แล้วเขาก็เหมือนไม่ชอบอะค่ะ นี่ฝึกให้มันหมุนได้นะคะตอนนี้ทุกตัวหมุนได้แล้วค่ะ
หมุนยังไง เออ ตาม
จ้าดา เก่งไหมคะ
อืม
เก่งมากเลยคุณแม่ชอบไหมลูกคุณแม่ บัง โหทำไมไม่ชอบกินนะ
อ๋อนี่มันเคี้ยวๆแล้วมันก็คายมาเหรอลูก
ค่ะ มันแค่มันกัดไม่เข้า
มันกัดไม่เข้าหรือเปล่า เนี่ย
มันกัดไม่ได้
คาบอยู่แต่กัดไม่เข้า
นั่นสิคะ
เปลี่ยนตัวเฮ้อะเด็กจิ๋ว
ลองอีกรอบสิคะอุ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเฮ้อะ
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเฮ้ย
เอาใคร
ตัวเฮ้ย ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมมากินในมัวลูก นี่กล้วยหอมก็ค่อนข้างที่จะชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจกล้วยหอมกล้วยหอมคะ กล้วยหอมหนูจะทำอะไรลูกกล้วยหอมนี่ไง เมินเดี๋ยวกล้วยหอมตั้งสติก่อนนี่อาหารอยู่นี่ หนูต้องการอะไรลูกกล้วยหอมกล้วยหอม
กล้วยหอมกินไหม กล้วยหอมเขาจะเด็กกว่า
เมิน
เด็กกว่าทะเลเด็กกว่าท้องฟ้าแล้วก็เด็กกว่าก้อนเมฆ
มา ก้อนเมฆ
ใช่
ไม่รู้เราจะพอไหว
ใครมันพาใครมาครับ
ไมโลไมโลเป็นลูกรักของแม่นะอ่ะไมโลลองชิมดูสิชิมไหม ขึ้นหัวแล้ว
พี่เบามาก
ไม่เหมือนเวลาไข่เจียวไข่ดาวเกาะหัวที่พึก <laughs> อันนี้เบามาก
แต่มือฝึกไม่โลนอนหงายไหมคะ
ไมโลเหรอเดี๋ยวกันไมโลเขากินอยู่
อืม
อุ้ยร่วง
โอ้ ล่วง
เดี๋ยวลองดูก่อนสิ
สบายไม่ต้อง
ไหนก้อนหงายหน่อยอ่ะเก้าท้องเก้าท้องเก้าเก้าเก้า
อะไรนะ หนูน้อย
ไม่ยอม นอนเค้ง
ฟัง
อย่างนี้ นอนเค้งอ่ะดิ้งดิ้งดิ้งนี่ไงได้ละอ่ะดิ้งดิ้งดิ้งอ่ะนอนหงายนอนหงายอ่ะนอนหงายนอนหงาย ไหน
จิ๋วเร็วทำมูลชนะแล้วนะจิ๋ว
เพลินไหมเพลินไหมเพลินนะเปล่าเพลินนะเปล่า เพลินไหม
ไม่ฝุ่นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
เจ็บ เขาเอาเล็บเกี่ยวอ่ะเจ็บเจ็บป๊าป๊า
อ้าว
ทำไมใจเต้นตุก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 เงี้ยลูกไม่เป็นไร
น้อง กล้วยหอมจ้า ออกหน่อยลูก เป็นกิ๊บเลย
<laughs> เป็นกิฟรูปนกเดี๋ยว กล้วยหอม
อ้าวเจ็บ
ป้ากล้วยหอมสีเขาเปลี่ยนอ่ะ คือเมื่อก่อนมันเหลืองอ่อยทั้งตัวตอนนี้ตรงนี้มันเริ่มขาวเริ่มซีดกับตรงปีกเริ่มซีดเห็นปะเขาจะสีไม่เสมอกันทั้งตัว
เหรอ
เหลืองมีอ่อนมีแก่ ส่วนตัวเนี้ย หางเขาสวยมากเลยป้าเห็นหางเขาป่ะ
ไม่เห็น
เห็นป่ะ
อืม
แล้วก็ตอนที่ซื้อคนป้าบอกว่าอยากได้เขียวหัวแดงใช่ป่ะเขาก็ไปควักมาตั้งแต่ยังไม่เห็นขนน่ะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าตัวนี้จะหัวแดงคนขายอ่ะ
ใช่ แดงไหมล่ะ
เขียวปี
แปดเลย
หน้าเหลือง หน้าเหลืองนะคะ
น่าจะส้มๆอ่ะ
หน้าส้มๆแต่ว่าไม่รู้ถ้าผัดขนแล้วมันจะเหลืองขึ้นไหมแต่แม่ว่าไม่น่านะ
พอพัสอยู่ได้
จิ๊ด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 
อันนี้ตัวเมียนี่ตัวอะไร
ไหนอากาพุงกะพุงกะพุง อากาพุงกะพุงกะพุงอากาพุงกะพุงกะพุง กะพุงได้พอได้นะเล่นกับเขาได้ป้า
อุ้ยสั่นเหรอหนาวเหรอหนาวใช่ไหม
เล่นประมาณแบบ10-15 นาทีเขาจะได้ไม่เหนื่อยเอามาเล่นตัวหนึ่งไม่ต้องนาน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเหนื่อย
สองตัว15 นาทีหรือตัวเดียว15 นาทีค่ะ
ตรง
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกัน <laughs> ก็ตัวละ15เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนตัวละมีคนบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่านกสามารถฝึกให้เชื่องมาเกาะมาอะไรเงี้ยบางทีแบบแม่ถ่ายรูปลงเฟซอะคนในแฟนเพจบอกว่าอุ๊ยนี่คือนกสามารถแบบมาเกาะเราได้อย่างนี้เลยบอกได้ใช่ไหม
ไม่รู้อะค่ะ
นี่ขนาดของเราไม่ได้เชื่องมากไม่บางคนเขาไม่ได้อยู่ในแบบไม่เคยเลี้ยงหรือไม่เคยสัมผัส
ก่อนเราเลี้ยงเราก็ไม่เคยรู้
ก่อนเราเลี้ยงเราก็ไม่รู้จนกระทั่งเราไปที่
ว้าวช่วง
Safari World อะที่ไปที่ Mini World ใช่ไหมเราถึงได้รู้ว่าเฮ้ยเอาข้าวล่อแล้วมันก็มาเกาะเต็ม
มัน ใช่มันน่ารักมากแล้วมันที่เรา Amazing กันอู้แกะปึกได้แกะปึกได้
ใช่ใช่ที่เราตื่นเต้นกันใหญ่เลยว่านกแกะเปลือกได้
อืม
จริงๆแกะได้ทุกตัว
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนบ้างเอาใครคะ
อ๋อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวแม่พาไปพักเบาๆลูก